สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า แม่ติ๋วบ่ได้พาพี่น้องมากินกาแฟโดนแล้วจ้า มากินกาแฟกับแม่ติ๋วนะคะ กาแฟเย็นจ้า กาแฟคอปอะไรนะ coffee <laughs> กาแฟเขาทะลุชุมพรจ้าแซ่บแซ่บเด้อจ้ายายติ๋ว ยายติ๋วติดแล้วจ้าแซ่บหลายเอามาส่งเนาะนี่จ้าซองหนึ่งเด้อค่ะเด้อ หนึ่งซอง ถ้าไผมักหวานก็คือเพิ่มน้ำตาล ไผมักเข้มข้นก็สองซองจ้ะของยายติ๋วขอซองเดียว แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าแม่ติ๋วเป็นเบาหวานจ้า แล้วก็มีขนมพับ ไส้ถั่วจ้า ก้อนหนึ่งมาเด้อมากินน้ำแม่ติ๋วเด้อสุขุสุขคนจ้า ใครสนใจกาแฟติดต่อได้นะคะ ในช่องบ้านสวนเรดิโอนะคะ ของย่าแม่จ้ะบ้านสวนเลนเรดิโอจ้าแม่ติ๋วบอกมันจะลิ้นพันเลยเนาะ <laughs> คนป่วยกินยาจ้ะแซ่บค่ะ มันจะขมๆมันๆเนาะของแม่ติ๋วมันจะบ่ได้ใส่น้ำตาลจ้ะ มาค่ะมา จะเอาหวานขนมพับ <laughs> เรียกเพราะๆนะคะ ขนมพับค่ะ แก้วใหญ่มาก เพราะว่ายายติ๋วใช้น้ำไหลเอาจ้ะ กะบ่หลายถึงกันนั่นก็ ใส่นั่นแหละก็ใส่น้ำแข็งเยอะจ้ะ หนึ่งซองนะคะ แซ่บจ้ะ มานะคะนะ ไส้ถั่วจ้ะ แม่ติ๋วก็มากินใส่ถั่ว แล้วก็ของหวานเนาะที่ว่ากินคือแต่แม่ติ๋วจะบ่ค่อยมากินขนมหวานนะคะ ไอ้พวกของหวานน่ะ นั่นแหละ แต่ว่าที่ว่าถ้ากินไม่ได้ถ้าลูกถามว่าแม่กินขนมหวานบ่คือจะต้องเต้าส่วนค่ะแม่ติ๋วชอบถั่วหอม
你到底想说什么？
โดนละบ่ได้พาพี่น้องมากินกาแฟ มื้อนี้กินข้าวแล้วก็ได้ขอกินกาแฟ ใครเข้ามาหาแม่ติ๋วนะคะ แม่ติ๋วกลับทุกคนนะคะ นอกจากว่าเอาช่องดันมาแล้วก็แม่ติ๋วไปไม่เจอช่อง แม่ติ๋วก็ไม่ได้กลับไปหานะคะ ให้เอาช่องจริงมานะคะ มาเม้นแม่ติ๋วจะได้กลับไปที่บอกไงนะคะ หรือเอาช่องรองมาแล้วก็เอาช่องจริงอ่ะ ไอ้ปักหมุดใส่ข้างล่างไว้แม่ติ๋วก็ไปถูกอย่างนั้น เริ่มเฮ็ดเป็นได้แล้วค่ะแต่กี้ไปบ่เป็นเดี๋ยวนี้เป็นไปเป็นไปใต้คลิปเลยจ้ะ แม่ติ๋วจะไปใต้คลิปเลยนะคะ ใครมาหาไปทุกคนจะอยู่ประเทศใดเป็นภาษาใดแม่ติ๋วไปได้เบิดบัดนี้ <laughs> มาเลยจ้ะ มามวนๆน้ำกันคือแม่ติ๋วบ่ได้หวังเอาแค่มวนๆจ้ะมาสนุกให้มีเพื่อนคุย ฮักแพงกัน ทักทายสบายดีกินข้าวหรือยังทานข้าวหรือยัง แค่นั้นจ้ะ ซื้อฝากไปลูกสาว แต่ว่าขนมนี่คือผลพลอยได้ไปเฉยๆนะใจจริงจะให้คือมีของดีอยู่ในนั้น ที่จะให้ถ้าจะส่งแต่อันนั้นไปไม่รู้จะหากล่องอะไร น้องอูก็เลยจัดให้ซะ จัดให้โดยที่แม่บ่ได้หูอีกคือกันเด้อนี่ก็ได้ มาอะแม่จัดเอามาแม่เอาพระไว้ใส่ว่าซั่นเพิ่นว่า เอามาว่าซั่นซื้อขนมมาสองห่อก็จัดการ นางทรงเองนะคะ นางจะเป็นคนอย่างเงี้ยถ้านางจะให้อะไรนางก็จะให้เองเลยไม่เกี่ยวกับแม่เลยนะคะ กินยาวละ5 นาทีละ มาเด้อมาหาแม่ติ๋วเด้อแม่ติ๋วกลับไปจ้า ถึงจะไปช่องเดินบนดินหรือจะไปหาช่องเต่านะคะแม่ติ๋วก็จะเอาช่องจริงไปค่ะ อันนั้นไปใส่คลิปไว้เฉยๆจ้าจะดูก็ได้จะตามก็ได้นะคะอนาคตบ่แน่เนาะยายติ๋วก็อาจจะเปิด เป็นช่องๆไปจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ด้วยค่ะเด้อที่มากินกาแฟกับขนมพับกับแม่ติ๋วนะคะ เลิฟๆทุกคนจ้าบ๊ายบาย